ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอมแมลงวันหนึ่งตัว ชูหมิงช่วยคุกเข่าลงที่พื้นด้วยสีหน้าซีดขาว คนฉลาดอย่างนางทำไมถึงไม่รู้ว่าเสด็จปู่จะเดินหมากแบบนี้ ตอนนี้สำหรับเสด็จปู่นั้น นางได้กลายเป็นหมากที่ไร้ประโยชน์ไปแล้ว นางรู้สึกเจ็บปวดทั้งทรวงอกและไม่สนใจอะไรแล้วพลันถามขึ้นเสียงแข็งเกรงว่าเป็นเสด็จต่างหาที่ไม่อยากให้ข้าอยู่ในตำแหน่งชายาอ๋องฉีแล้วไม่ทราบว่าท่านปู่เลือกใครไว้ใช่หมิงหยางหรือไม่ เจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องนี้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอโสว่าฝูชูพูดออกมาด้วยสีหน้านิ่งๆเพราะอะไรชูหมิงช่วยถามขึ้นอย่างเคียดแค้นข้าเพียงแค่ทำผิดไปแค่เรื่องเดียว ทำไมเสด็จปู่ถึงทอดทิ้งข้าที่ข้าออกไปส่งโจ๊กข้างนอกก็เป็นคำสั่งของท่าน ถ้าหากบอกว่าต้องรับโทษเสด็จต่างหากที่ควร คำว่าตัวต้นเหตุของเรื่องได้เงียบลงทันทีแม้ว่านางจะใจกล้าขนาดไหน แต่ก็ไม่กล้าพูดคำนี้ออกมา แต่ว่าโสวฟูชูกลับพูดขึ้นเสียงแข็งตัวต้นเหตุของเรื่องถูกต้องที่ให้เจ้าไปทำโจ๊กเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองนั้นล้วนแต่เป็นความคิดข้า แต่น่าเสียดายที่เจ้ากลับไม่สามารถทำสำเร็จแถมยังทำพลาดด้วยให้เจ้าไปแจกโจ๊กตั้งหลายวันคนในเมืองหลวงต้องช่วยกันพูดต่ออยู่แล้ว ทำไมเจ้าต้องไปหาฮูหยินเหลียงกับชายาองชินลุยด้วยไม่ว่าจะทำอะไรเจ้ากลับมุ่งหาแต่ผลประโยชน์เท่านั้น เกรงว่าจะทำให้เจ้าเสียแรงเปล่าแล้วใช้โอกาสนี้ทำเพื่อตัวเอง ถ้าหากว่าเจ้าสามารถทำออกมาดี ก็คงไม่ต้องตกมาอยู่ในสถานการณ์วันนี้ตั้งแต่เรื่องไท่ซ่างหวงป่วยเจ้าก็ใช้ชื่อข้าไปข่มขู่แม่นมาสี่ตอนนั้นข้าก็อยากจะจัดการเจ้าแล้วเพียงแต่เห็นว่าเจ้าเป็นหลานในไส้จึงให้โอกาสเจ้าอีกครั้งแต่เป็นที่น่าเสียดายเจ้ากลับไม่รู้จักรักษามัน พอเกิดเรื่องขึ้นเจ้ากลับหาข้องว่าตัวเองตั้งครรภ์เพื่อให้พ้นผิดโดยไม่มีรู้จักสำนึกเลยสักนิด เจ้าจะอยู่ในตำแหน่งพระชายาต่อไปได้อย่างไรข้าไม่มีทางให้เจ้าทำลายชื่อเสียงอ๋องฉีแน่นอน ชูหมิงช่วยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงทุกข์ทรมานแต่ข้าเป็นหลานแท้ๆของท่านนะท่านคิดเผื่ออ๋องฉีแต่ทำไมไม่นึกถึงข้าบ้าง โซฟูชูจ้องนางเพราะว่าอ๋องฉีเป็นหลานชายข้าและก็เป็นความหวังในอนาคตของข้าที่สามารถพึ่งได้ ชูหมิงช่วยหัวเราะออกมาพร้อมกับพูดเสียดสีแต่น่าเสียดายที่ท่านต้องผิดหวังแล้วคนโง่อย่างอ๋องฉีไม่ได้สนใจในตำแหน่งรัชทายาทและเขาเองก็ไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นรัชทายาทด้วย โซฟูชูสีหน้าปกติมากนั่นมันก็เป็นพัฒนาการจะโทษใครไม่ได้ถ้าหากเขาไม่สามารถทำได้ก็ต้องเป็นอ๋องฉู่ โซฟูชูพูดจบก็ออกจากห้องตำราทันทีแล้วเหลือเพียงชูหมิงช่วยที่ทุกข์ทรมานอย่างสาหัสคนเดียว เดิมทีนั้นนางกลับมาที่บ้านก็เพื่อจะมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าที่แท้คนที่น่าแค้นมากที่สุดไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นเสด็จปู่ ช่างน่าขันนัก และที่ยิ่งน่าขันมากไปกว่านั้นเขายังบอกว่าถ้าอ๋องฉีเป็นไม่ได้ก็คงเป็นอ๋องฉู่ แต่ตอนแรกนั้นนางได้ยินว่าเขาจะสนับสนุนอ๋องฉีถึงที่สุดถ้าหากว่าไม่ใช่ประโยคนี้ที่เขาพูดออกมา นางจะยอมยกพี่เฮาให้กับนางแพทยาหยวนชิงหลิงได้อย่างไร นางค่อยๆเดินออกมาด้านหน้าประตูมีคนรับใช้ของโซฟูชูเฝ้าอยู่ เขาพูดขึ้นด้วยสีหน้าไร้เยื่อใยพระชายาใต้เท้าโซฟูชูกำชับว่าให้ท่านทำตามที่ใต้เท้าสั่งใต้เท้ารับรองว่าสามารถรักษาตำแหน่งชายาของท่านได้อย่างแน่นอน ชูหมิงช่วยโมโหมากจึงตบหน้าเขาไปอย่างแรงสุนัขรับใช้เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดกับข้าแบบนี้เจ้าเองก็ดูถูกข้าอย่างนั้นใช่หรือไม่ คนรับใช้ไม่ยอมหลบจึงโดนเข้าเต็มๆแต่สีหน้าก็ยังคงไร้อารมณ์เหมือนเดิมพระชายากลับดีๆขอรับ ชูหมิงช่วยออกไปอย่างรวดเร็ว ตลอดทางกลับมา นางทั้งอึ้งและโมโหพยายามใช้ความคิดหาทางตอบกลับแต่ก็คิดไม่ออก นางไม่ได้โง่ที่คิดจะเป็นศัตรูกับเสด็จปู่ แต่ว่าถ้าหากเสด็จปู่ต้องการจะหาหญิงสาวในตระกูลฉูมาแทนตำแหน่งพระชายาอ๋องฉีของนางมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ก่อนลงรถม้าสีหน้าโมโหและเครียดแค้นเมื่อครู่นั้นนางได้ทิ้งไปหมดแล้วพลันเปลี่ยนเป็นสีหน้าอ่อนโยนนุ่มนวล นางสั่งให้สาวใช้ไปเอาซุปที่ห้องครัวแล้วยกไปให้อ๋องฉีด้วยตัวเอง พออ๋องฉีมองเห็นนางพลันนึกถึงคำที่นางพูดออกมาวันนี้ เขาก็เงียบไปทันที ชูหมิงช่วยค่อยๆเดินเข้ามาแล้ววางถ้วยซุปลงบนโต๊ะจากนั้นก็นั่งลงพลางมองอ๋องฉี อ๋องฉีเองก็ทำได้แค่มองนางพลันพูดขึ้นกลับมาแล้วหรือ นางพยักหน้าเบาๆแล้วอ้าปากพูดพรุ่งนี้ข้าอยากจะเข้าวัง ทันใดนั้นอ๋องฉีไม่รู้ว่านางต้องการอะไร จึงตอบรับไปครั้งหนึ่งแล้วไม่พูดต่อ อยู่ดีๆชูหมิงช่วยก็เริ่มตาแดงขึ้นน้ำตาเริ่มเอ่อน้ำเสียงก็เริ่มแหบพร่าเรื่องที่ข้าได้ทำพลาดไปนั้นข้าอยากจะชดใช้ที่จริงสองวันมานี้จิตใจข้าไม่สองงบเลยและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเอาแต่เจ็บปรับข้ากลัวมากว่าเรื่องที่ข้าทำลงไปนั้นจะทำให้ท่านเสียหายและกลัวว่าจะทำให้ท่านต้องโดนลงโทษด้วย ดังนั้นข้าก็เลยคิดหาวิธีเพื่อให้พ้นจากความผิดนี้ข้าคิดว่าข้าตั้งครรภ์แล้วจริงๆแต่สุดท้ายกลับเป็นแค่ละครบ้าบอข้ารู้สึกเสียใจและอยากรีบเข้าไปกราบทูลเร็วๆนางสูดลมหายใจเข้าพร้อมกับค่อยๆเงยหน้าขึ้นและพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลดังนั้นข้าจึงตัดสินใจเข้าวังเพื่อไปรับโทษและรับผิดชอบในสิ่งที่ข้าทำไปทั้งหมด คำพูดพวกนี้อ๋องฉีไม่คาดคิดมาก่อน เขาจ้องหน้านางแววตาดูมีความโศกเศร้าเสียใจ โทษตัวเองและปนความหยาบกระด้าง อ๋องฉีกุมมือนางไว้แล้วพูดขึ้นเจ้าวางใจเถอะข้าจะช่วยพูดให้เจ้าเอง ชูหมิงช่วยน้ำตาไหลแต่กลับพยายามฝืนยิ้มออกมาเพื่อให้เขารู้สึกปวดใจขอบคุณที่ท่านยังเชื่อข้า ทุกคนต่างมีความรู้สึกนึกคิดเรื่องนอกเมืองหนักหนาขนาดนี้ เจ้ามีใจหวังดีและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เจ้าเองก็ไม่ได้อยากให้เกิด ดังนั้นเสด็จพ่อต้องเข้าใจ ชูหมิงช่วยซบลงไปในอกเขาพร้อมกับพูดเสียงสะอึกสะอื้นขอบใจท่านมากที่ยังเชื่อใจข้า อ๋องชีหลุบผมนางผ่านไปสักพักถึงพูดขึ้นเบาๆข้าต้องเชื่อเจ้าอยู่แล้วเพราะเจ้าเป็นชายาของข้า แต่ว่าแววตาของเขากลับดูเหม่อลอย ที่จริงเขาไม่ใช่คนโง่เขลา สิ่งที่ชูหมิงช่วยพูดออกมาในวันนี้นั้นสามารถมองออกว่านางต้องการอยากได้ตำแหน่งชายาองค์รัชทายาทสายตาที่ดูบ้าคลั่งของนางนั้นสุดท้ายก็ไม่สามารถหลอกเขาได้ แต่ความอ่อนโยนนั้นสามารถแสร้งทำได้ แต่ว่าลึกๆในใจเขาก็หวังว่าตอนนี้นางทำออกมาจากใจจริง ถ้าหากว่าเจ้าอยากให้ข้าแย่งตำแหน่งองค์รัชทายาทข้าก็จะพยายามอย่างเต็มที่แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่นั้นข้าเองก็ไม่สามารถกำหนดได้อ๋องฉีพูด นางเงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับกระพริบตา ไม่ใช่ว่าข้าหวังให้ท่านแย่งตำแหน่งองค์รัชทายาทข้าเพียงแค่เชื่อว่าท่านสามารถเป็นคนที่มีความสามารถอีกคนหนึ่ง ดังนั้นท่านต้องพยายามคว้าให้ได้เสด็จต้องช่วยท่านอย่างแน่นอน อ๋องชียิ้มออกมาแต่ว่าในใจลึกๆนั้นกลับนิ่งสงบ เขารู้ดีว่าตัวเองไม่เหมาะและนางก็รู้เหมือนกัน คำพูดนี้ฟังดูเป็นเรื่องโกหกมาก ช่วยเอเป็นคนฉลาดและก็เข้าใจสถานการณ์นางรู้ดีว่าการแย่งตำแหน่งรัชทายาทนั้นต้องเสี่ยงแค่ไหน นางไม่ได้แสดงความวิตกกังวลใดๆออกมาเพียงแค่บอกเขาพยายามให้มาก หางตาที่นางซ่อนไว้นั้นมันคือลูกไฟ เขาไม่เคยเชื่อในคำพูดของหยวนชิงหลิงแต่ว่าตอนนี้กลับรู้สึกเจ็บปวดที่เป็นอย่างที่นางเคยพูดเอาไว้ อ๋องฉีไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอย่างไรในใจนั้นกระวนกระวายไปหมด เขาวาดหวังกับความรักเอาไว้อย่างสวยงาม ถ้าหากว่าความรู้สึกมีอะไรแปดเปื้อนหรือมีการนำมันมาใช้ประโยชน์เขาก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังอมแมลงวันอยู่ในปาก ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบอ๋องซุนผู้พ่ายแพ้ คืนนี้หยวนชิงหลิงเองก็คิดว่าตัวเองอมแมลงวันเหมือนกัน เพราะว่าอยู่เหวินเฮาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะเรียกนางว่าอย่างไร เพียงแต่ขานชื่อหยวนชิงหลิง ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น พระชายาดูห่างเหินไปและเป็นทางการมาก ชิงชิงพอได้ยินเขาเรียกก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทั้งตัว อหลิงกับอหลิงกลับเสียงเหมือนกันเขาเรียกอยู่เหวินหลิงว่าอหลิงมาโดยตลอด หลิงเอ๋อ พอเรียกแบบนี้ยังไม่ทันจบหยวนชิงหลิงก็พลันโบกมือมาทันทีจนรู้สึกว่าเนื้อชากันเลยทีเดียว สุดท้ายอยู่เหวินเฮาตัดสินใจเรียกเจ้าหยวน สมองของหยวนชิงหลิงก็ผุดภาพวาดภาพหนึ่งขึ้นมา ผู้นำหนึ่งท่านที่กำลังจับมือกับคนแก่ผมหงอกที่เดินโซเซพร้อมพูดปลอบใจเพื่อนร่วมงานเก่าเธอลำบากทำงานมานานกว่าสี่สิบปีวันนี้ถึงเวลาปลดเกษียณแล้ว หยวนชิงหลิงแทบจะกระอักเลือดออกมา เจ้าหยวนช่างเป็นคำเรียกที่ฟังดูแก่หงำเหงือกมาก ตอนนี้นางเป็นแค่หญิงสาวอายุสิบเจ็ด นางจึงถามขึ้นอย่างไม่ประสบอารมณ์แล้วข้าต้องเรียกท่านว่าอย่างไร อยู่เหวินเฮาจึงพูดขึ้นเรียกท่านอ๋อง หยวนชิงหลิงขี้เกียจสนใจเขาจึงรีบหันหลังให้เขาทันที อยู่เหวินเฮาจับมือนางโกรธแล้วหรือแล้วเจ้าคิดว่าควรเรียกอย่างไร อยู่เหวินเฮา แล้วข้าควรเรียกเจ้าว่าอย่างไร ข้าไม่เปลี่ยนชื่อแซ่เรียกว่าหยวนชิงหลิง อยู่เหวินเฮาเอามือวางไว้หลังศีรษะแบบนั้นดูไม่น่าสนใจเลยสักนิด เขากลับรู้สึกว่าเจ้าหยวนฟังดูเพราะมากและจะเรียกต่อไปต้องมีสักวันที่ชื่อเจ้าหยวนของนางนั้นจะเป็นชื่อรองของเขา ตอนนั้นพวกเขาคงแก่แล้วลูกหลานคงวิ่งไล่กันเต็มบ้าน เป็นชีวิตที่ดีเยี่ยมเพียงใดเล่า หยวนชิงหลิงกลับเอาแต่คิดเรื่องฝ่าบาทว่าจะจัดการชูหมิงช่วยหรือไม่ อยู่เหวินเฮาจึงพูดขึ้นคิดเรื่องอะไร หยวนชิงหลิงหันไปมองหางตาของเขาจึงรีบหลับตาลงไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นง่วงมากเลย ดีอย่างนั้นพวกเรารีบทำสงครามกันให้จบจะได้ไม่นอนช้าเกินอยู่เหวินเฮาผู้มีความสามารถทำการบ้านจึงปลดเสื้อออกแล้วทำตัวตรงเป็นทหาร หยวนชิงหลิงถอนหายใจออกมาคนหนุ่มสาวนั้นมีไฟมาก นางอายุมากแล้วรู้สึกทนความทรมานไม่ไหว ร่างกายนางสิบเจ็ดแต่หัวใจนางนั้นขึ้นเลขสองจะเข้าเลขสามแล้ว ไม่พูดถึงจะดีสุด อยู่ดีๆหยวนชิงหลิงก็พบว่าช่วงนี้ตัวเองคิดถึงบ้านน้อยลง ก่อนหน้านี้นางรู้สึกเหมือนตัวเองลอยกลางอากาศ ตอนนี้กลับมีความรู้สึกว่ามีการฝังรากลงดินแล้ว ตั้งสมาธิห้ามวอกแวกออยู่เหวินเฮากัดปากนางเอาไว้ หยวนชิงหลิงจึงสบทออกมาสองครั้งถึงยอมแล้วถึงค่อยๆปล่อยร่างกายให้เป็นไปตามอารมณ์ ทบทวนหลังแข็งเสร็จอยู่เหวินเฮารู้สึกว่าช่วงนี้หยวนชิงหลิงไม่ค่อยให้ความร่วมมือเรื่องบนเตียงเท่าไหร่ หยวนชิงหลิงกลับรู้สึกว่านางกำลังให้การดูแลเขา ถึงจะยังเด็กแต่ก็ไม่สามารถผ่านไปได้ พอยากที่จะปฏิเสธและอธิบายจึงพล่อยหลับไป เช้าวันต่อมาอยู่เหวินเฮาถูกเรียกตัวเข้าวังตั้งแต่เช้ามืด หยวนชิงหลิงรู้ว่าวันนี้ต้องมีข้อสรุปดังนั้นหลังจากที่กลับมาจากจวนหวยก็เอาแต่ครุ่นคิดด้วยความไม่สบายใจ พอเวลาเดินมาถึงตอนเที่ยงอยู่เหวินเฮาก็เดินเข้ามาในจวนอย่างรวดเร็ว หยวนชิงหลิงออกไปรับหน้าพร้อมกับถามขึ้นด้วยความร้อนใจเป็นอย่างไรบ้างหยวนเจ๋ไม่ถูกลงโทษใช่หรือไม่ นางหวังอยากให้ชูหมิงช่วยโดนมาตลอด แต่ว่าที่จริงก็เป็นเพราะกังวลหยวนเจ๋ อยู่เหวินเฮาจูงมือนางเข้าไปแล้วพูดขึ้นหยวนเจ๋มีความดีได้รับเงินพระราชทานหนึ่งร้อยตำลึง หยวนชิงหลิงโล่งใจขึ้นมาทันทีถ้างั้นแผนการฆ่าครั้งนี้ถือว่าใช้ได้ ยังไม่หมดอยู่เหวินเฮาจูงมือนางแล้วนั่งลงพร้อมกับมองหน้านางวันนี้พระชายาอ๋องฉีเข้าวังไปรับโทษและยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดนอกวังแถมยังไม่ได้ตั้งครรภ์ด้วยเป็นเพียงการตรวจผิดพลาดของหมอ ฮะหยวนชิงหลิงไม่คิดเลยว่าชูหมิงช่วยจะเข้าวังไปรับโทษช่างไม่คาดคิดจริงๆและเสด็จพ่อจัดการอย่างไร ก็ไม่ได้ทำอะไรมาเพียงแค่ต่อว่าสองสามความ และรับสั่งให้นางนำเงินไปบริจาคให้กับผู้บาดเจ็บ หยวนชิงหลิงไม่กล้าขออะไรมากและก็พอใจแล้วยังไงฉู่หมิงชุ่ยก็สามารถรอดพ้นไปได้อยู่ดี นางจึงพูดขึ้นอ๋องชีก็คงไปเป็นเพื่อนชายาของเขาไรหรือไม่ อยู่เหวินเฮาสายหน้าไม่ไม่ได้มาด้วย มีเพียงพระชายาฉีเข้าเฝ้า หยวนชิงหลิงรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งเรื่องใหญ่ขนาดนี้อ๋องฉีผู้ที่ปกป้องชายาอย่างมากกลับไม่ไปด้วยหรือเปลี่ยนใจแล้วหรือ ข้าเองก็รู้สึกแปลกใจมาก และกำลังครุ่นคิดว่าควรจะไปถามข่าวคราวจวนอ๋องฉีหรือไม่อยู่เหวินเฮากลอกตาไปมาที่หน้านางเพื่อดูว่านางจะคัดค้านหรือไม่ หยวนชิงหลิงตอบไปเถอะ ตอบแบบนี้เลยหรือต้องมีกับดักแน่ช่างเถอะไม่ได้มีอะไรที่ต้องไป หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้นไปเถอะ หยวนชิงหลิงไม่คิดว่าเขากำลังมีแผนอะไรเพียงแค่สงสัยว่าทำไมฉู่หมิงช่วยถึงยอมไปรับผิดและมากกว่านั้นอ๋องฉีทำไมถึงไม่เข้าเฝ้ากับนางแทบอดใจไม่ไหวกับเรื่องนี้ อยู่เหวินเฮาหมุนตัวออกทันทีไม่ไป บอกว่าไม่ไปแล้วยังจะวางแผนอีกช่างดูถูกกันจริงๆเลย เช้าวันรุ่งขึ้นอยู่เหวินเฮากลับไปที่ที่ทำการปกครองเมืองหลวงหยวนชิงหลิงนั้นก็ไปจวนหวยแล้ว จากนั้นก็ไปที่จวนอ๋องซุน หลังจากที่อ๋องซุนได้รับบาดเจ็บก็ไม่ได้ไปที่จวนอ๋องฉู่เลย หยวนชิงหลิงจึงรู้สึกว่าตัวเองไม่มีมารยาทเลยที่ไปได้มาเยี่ยมเขาบ้าง ไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาจะอภิเษกพระชายารองนั้นเป็นอย่างไรบ้าง พอมาถึงจวนอ๋องซุนพระชายาซุนก็ออกมาต้อนรับหยวนชิงหลิงจึงถามขึ้นท่านพี่รองล่ะ พระชายาอ๋องซุนยิ้มพลางพูดขึ้นวิ่งอยู่ในสวนอุทยาน หยวนชิงหลิงตกใจมากลดน้ำหนักหรือ เขาก็เอาแต่บอกว่าเพราะตัวเองอ้วนจนไม่สามารถใช้ร่างกายตัวเองขนาดวิ่งยังวิ่งไม่ได้มันน่าอับอายขายหน้ามาก ดังนั้น ความรู้สึกนั้นถูกกระตุ้นได้ถือเป็นเรื่องดีหยวนชิงหลิงยิ้ม พระชายาอ๋องซุนไม่ได้มองโลกในแง่ดีมากแต่ต้องดูว่าจะทำได้กี่วัน ถึงอย่างไรการกระตุ้นครั้งนี้จนทำให้ตัดสินใจลดน้ำหนักก็ไม่ใช่ครั้งสองครั้งแต่หลายครั้งแล้ว หลังจากผ่านไปในแต่ละปีก็มักจะเอาผมบางส่วนออกมาสาบานต่อฟ้าล้มเลิกนั้นเยอะกว่าอดทนแต่ก็อดทนได้ไม่ถึงครึ่งเดือนก็กลับมาเป็นอย่างเดิมแล้ว เขาเองเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บไม่ควรจะออกแรงมากหยวนชิงหลิงพูด พระชายาอ๋องซุนลุกขึ้น ผ่านไปได้หรือพวกเราออกไปดูกันเถอะ หยวนชิงหลิงเห็นสีหน้าของพระชายาซุนดูแปลกๆทั้งอยากหัวเราะและโมโหจึงพูดขึ้นได้เพคะ พวกเราไปดูกัน พอทั้งสองคนมาถึงเรือนก็นั่งลงบนเก้าอี้หินในศาลาพลันมองเห็นอ๋องซุนวิ่งเข้ามาจากอีกด้าน หยวนชิงหลิงมองเขาแวบหนึ่งดูแล้วก็เหมือนไปวิ่งมาจริงๆแต่ไม่รู้ว่าทำไมคนรับใช้ของเขานั้นกลับเดินตามมาด้วยทำไมถึงเดินนำหน้าเขาได้ อ๋องซุนเดินมาอย่างเหนื่อยหอบเหงื่อไหลเต็มตัวและดูเหมือนจะขาดใจอย่างไงอย่างนั้นดวงตาก็เป็นสีขาวพร้อมแลบลิ้นออกมาด้วย วิ่งนิดหน่อยเนื้อแก้มตรงใบหน้าก็พลันกระตุกร่างกายเองก็เหมือนกันเหมือนกับคลื่นทะเลกระทบฝั่งที่ไม่นิ่งสงบ หยวนชิงหลิงรู้สึกอดสงสารไม่ได้ตอนที่ต่อเป่าวิ่งในจวนข้าก็แลบลิ้นแบบนี้เขาวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือ พระชายาอ๋องซุนยิ้มพลางพูดขึ้นได้ นางจึงตะโกนออกไปด้านนอกวิ่งเร็วหน่อยถึงจะเห็นผลดี อ๋องซุนได้ยินแบบนั้นก็ยื่นคอขึ้นมาพร้อมกับใช้สองมือปัดไปด้านหลังเพื่อเพิ่มความเร็ว พระชายาอ๋องซุนปิดตาเอาไว้ หยวนชิงหลิงก็ยิ่งแปลกใจพลันมองเห็นเขาโซซัสโซเซแล้ววิ่งไปทับคนรับใช้ที่อยู่ด้านหน้า คนรับใช้ร้องเสียงดังลั่น หยวนชิงหลิงยิ้มไม่ออกเลยแต่ก็เข้าใจแล้วว่ามือเท้าอ๋องซุนนั้นไม่สามารถพร้อมเพรียงด้วยกันได้วิ่งเร็วก็ไม่ได้ในใจอยากวิ่งให้เร็วแต่ว่ามือกับเท้าตามไม่ทันแรงก็ไม่พอ คนแบบนี้ยากมากที่จะใช้วิธีออกกำลังกาย หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้นช่างเถอะท่านให้ท่านพี่รองอย่าวิ่งเลยไปว่ายน้ำเถอะว่ายทั้งเช้าและเย็น และในเวลาเดียวกันก็ทำสำหรับลดน้ำหนักให้เขาด้วย